อาจารย์คะอาจารย์ แมวตัวนี้ทำกรรมอะไรมาคะมันใส่แพมเพิร์สที่ก้นด้วยอ่ะ ก็นอนอยู่อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อันนี้เขาเขาป่วยนะคะ พิการเขาเดินเขาเดินไม่ค่อยได้แบบคล้ายๆถ้าเป็นคนก็เหมือนว่าเขาเรียกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
โอ
แมว้ตัวเนี้ยพี่คนนี้เขาเก็บมาเลี้ยงใช่ไหมคะ
อืม
เก็บมาจากไหน
พี่เก็บมาเลี้ยงเหรอคะ
เออเจ้าของเก่าเขาไม่เลี้ยง
อ๋อไม่เลี้ยงอืม
อะไรอ๋อ
ส่งมาให้จากอุบลค่ะ
เจ้าของเก่าไม่เลี้ยงอืมพี่
อืม
เขา
สงสาร
เออเขาแพ้ขนแมวแล้วก็จังหวะเจ้าของหอพักไม่ให้เลี้ยง
อ๋อ อ๋อ
จังหวะลูกสาวไปทำงานก็เลยส่งรูปมาให้ดูแล้วเราก็เลยเลี้ยงเขาก็เลยส่งมาให้จากอุบล
โอ้ อนุโมทนาสาธุนะคะพี่ที่เลี้ยงแมวตัวนี้สงสารเลยนะคะอาจารย์
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
อืม
น่าสงสารน่ะ แต่งตัวให้ก็สวยเลยนะถ้าเลี้ยงเขาด้วยนะ
อันนี้คือตอนเป็นมนุษย์น่ะเขาก็ทำบาป
อ่า
กินเหล้า ผิดศีลข้อห้าผิดทั้งหมดห้าข้อเลยเป็นผู้หญิงตบตี
อืม
เหมือนกับทำร้ายพ่อแม่แล้วก็ตีแฟนตีลูก
อ๋อเป็นผู้หญิงตีแฟนตีลูก
เอ่อกรรมใช่กรรมมันไม่หมดก็เลยตกนรกเป็นเปรตอสุรกายสุดท้ายมาเป็นสัตว์เดรัจฉานถ้ามันเป็นสัตว์เดรัจฉานน่ะ เขาก็ได้รับผลกรรมคือก็เป็นแมวเร่ร่อนสัญจรแต่เขาก็ยังมีบุญที่มีคนเมตตา
อืม
มาช่วยเหลือค่ะเพราะว่าบุญจากการที่เขายังเคยซื้อข้าวซื้ออาหารให้พ่อแม่กินอ่ะผลบุญในอดีตชาติก็ส่งผลให้มันเป็นแมว สัญจรอยู่ระยะหนึ่งแล้วพี่คนเนี้ยเขาก็เหมือนเขามีบุญสัมพันธ์กับบ้านนี้เคยเป็นญาติกันมาเคยกิน
อ๋อ
ก็มาเกี่ยวข้องกันเขาก็ต้องกลับมาอยู่บ้านนี้แล้วบ้านนี้เขาก็เลี้ยงดูช่วยเหลือ
อ๋อค่ะนี่
ช่วยเหลือน้องให้น้องแบบ
อยู่สบายมีเตียงนอนเนาะ
อยู่สบายมีมีเสื้อผ้าสวยๆแต่นี้ก็จริงๆแล้วก็ไม่ควรใส่เนาะ
ค่ะมันก็จะแบบอึดอัดนะคะ
เขาก็อึดอัดเนาะใช่
อันนี้เป็นกรรมนะคะอาจารย์การที่ใส่เสื้อผ้าให้เขาอย่างเนี้ยค่ะ
ก็ เขาก็อึดอัดอะค่ะ
อืม
เราก็จะอึดอัดเหมือนกันถ้าใครเอาอะไรมาใส่เราไม่ชอบอะ อย่าคิดแทนผู้อื่น